กูบอกว่าให้มึงอ่ะ
บ้านของข้า
เอากูอะวับไปบ้านเอากูวับไปหามึงไม่ใช่มึงวับมาหากูแล้วนี่มันที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยนี่ไง
ที่ผายแล้ว
มึงต้องพิมพ์หรือเปล่าคิมไม่ใช่กูพิมพ์
มึงไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มึงเป็นแอดมิน
งั้นก็เอาแบทแมนก่อน
มึงต้องใช่
แบทแมนขึ้นก่อนแล้วก็อะไรต่อ
มันไม่ได้แล้วมึงอยู่กับกูแล้วไม่ได้แล้ว
โรบิน
ไอ้ที่ผายมึง
นี่ไงกูมีแต่กูวาร์ปไป
ทำไมมึงถึง
ไม่ใช่
หามึง
ทำอะไรแบบว่าไร้ความคิด
ไง ใช่เหรอเมื่อกี้กูวาร์ปไปหามึงนะเว้ย
แบบว่าไร้ความคิด
เออ
แล้วกูลงไปข้างล่างดิ
เฮี้ย
แล้วมึงพิมพ์ชื่อกูก่อน
เอามึงลงมาข้างล่างนะ
เห็นไหมกูก็มาหามึงเห็นไหม
เฮ้ยไก่เต็มไปหมดเลยไก่
เอาแล้วเมื่อกี้มึงก็พิมพ์อย่างเงี้ยไก่เคียงอ่ะ
ไม่ แล้วทำไมมันมาอยู่กับเรา
ตัดแล้วมึงมาพิมพ์กับกูทำไมล่ะ
มึงพิมพ์มันมาหากูหรือเปล่า
ก็พิมพ์อย่างงี้ไง ไม่กูพิมพ์ให้มึงไปหามัน
ฆ่าให้หมดฆ่าไอ้นี่ฆ่าให้หมด
ชิบหายแล้วเราต้อง
เออแต่มันมา
กลับยังไงเนี่ยเฮ้ยกูจด
ไอ้นิวอ่ะ
ไม่รู้ไอ้นิวก็ตายอยู่ไอ้นิวออกไอ้นิว
ออกไปแล้วนี่ไงเอาเข้ามาแล้วนี่
ไปหานิว ทำโอกาสหวังโอกาสสุดท้าย
ครับอะไรนี่นิวก่อนใช่ไหม
มึงอย่าพามันมาหากูนะ
ใช่ไอ้นิวมาอีกก็ตายหมู่เลยเนี่ย
ทีพีนี่นิว
ฉันใช้โอกาสสุดท้าย
อ่ะนี่นิวนะแล้วก็โรบินต่อ
นี่นิว
ถ้ามึงเอามันมาหากูนะ
นี่นิว
นี่ไงมันจะเขียนว่า teleport นี่นิว
กูจะสร้างบ้านใหม่
to โรบิน
ฮะ ใช่เหรอ
กูว่าได้สร้างบ้านใหม่แล้วล่ะ
ไหนไหนไหน
ใช่ไหม
ไหน กลัวได้เร็ว
ยืนอยู่เนี่ย
ไหน
ไอ้นิวมึงตาเดี๋ยวกูจะว้าไปหามึงเร็ว
ไอ้ชิบหายไอ้เหี้ย ใครจะ
ตีกูเร็วตีกูตีกูเออ
เฮ้ยทำ โอ้
เออ ครับ LOW_BAN แล้วให้ แบทแมน TP มา
ไม่มาทีวีอ่ะมาทีวีอ่ะ
อะไรไม่รู้พากูกลับบ้านเดี๋ยวนี้
เย่ว้าไอ้กิมตีกูเร็ว
ไหนทำไม เอามึงตายยัง อุ้ยไอ้เหี้ยมีคนตีกูไอ้ชิบหายของ
ตีกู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 นิวตี
กูเสียดายเลเวลอย่าตีกู แม่ง
พากูกลับบ้านเดี๋ยวนี้
ครับ TP แบทแมน
โรบิน
กูโรบิน มา
มึงจะไฟกับกูไอ้นิว
ตามเลยนะมึง TP แล้วใช่ไหม
มายัง เอาจะไม่มาเหรอ
อยู่ที่เดิม
ตึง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 
ไอ้ชิบหาย
ไม่ต้องไฟอย่าไฟไม่เอา
อ่ะฮะ
กลับมาได้ทีวะ
มายัง
กูไม่อยากบวก
เอาของไปเก็บในคลังก่อน
เคียงคุง
หลง กูก็บอกหลงทางหลงทางอุตส่าห์เจอฟักทอง หากูอีก
อ่ะ
อ๋อเฮ้ย เอาแล้วบ้านสุดแสนที่รักของข้า
โอ้เนี่ย ครับเรียนให้ทราบครับนิวครับรู้ไหมครับคุณทามมาทำประวัติศาสตร์กับเราไปบ้างครับ
ทำหาอะไรไม่รู้ตายไอ้วัวโง่
มันเอาเหล็กตั้งหลายอันของเราไปเสียได้เสียหาย
นี่นิว เย่มากันหมดแล้วมากันหมดแล้ว
เจกะลาด ไอสัตว์กูจะฆ่าวัวตัวนี้ยังไงเนี่ย
ตอนนี้ยังไงไม่รู้อะ ลิฟต์กูอยู่ไหนโอเคลิฟต์ครับสุดยอด เฮ้ยตรงนี้มีเรือเราด้วยไทม์ สนใจจะไปประจนภัยอีกรอบไหม
ครับ ฮะ แล้วกูรู้เปล่า
มึงครั้งเดียวมึงก็พากูชิบหายไปด้วยแล้วเนี่ยขนาดกูอยู่เฉยๆที่บ้านนะ
หน่วยสร้างบ้านกู
มึงก็วาร์ปกูมาตรงนี้อยู่ได้ไอ้เหี้ย
เหงา
เมื่อไหร่กูจะสร้างบ้านเสร็จ
อ๋อ โอ้ my god
โอ้ย
น้ำไหลขึ้นนะแม่งแฟนตาซีมาก ฮึบฮึบเร็วขึ้นเรื่อยๆ
<coughs> กูลง plugin ใน TP เลยอะ
ใช่ใช่ใช่กูมาตรงนี้30 รอบแล้วเนี่ย
จะออกก็ไม่ได้ออก
กูมาตรงนี้จนกูคิดถึงมาก
ติ้งติ้งติ้ง
พากูออกเถอะ
ติ้งติ้ง
กูจะทำฟาร์มเห็ดของมึงต่อนะไอ้สัส
อันนี้มึงอยู่บ้านแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ
แต่เห็ดมันไม่โตนะ
ไอเฮียลิฟต์กับมึงขึ้นไวกว่าลิฟต์อีก
เออ
ทามอย่ามอง
มันแตกหน่อช้ามากเลย ตามที่ดูใน YouTube เนี่ยนะ
อ๋อกูโหลด plugin
เฮ้ยกูจะเอาดาบเหล็กเก็บไว้ในบ้านดีวะ
3 ชาติกว่าถึงจะได้หน่อ มึงจะทำดาบเหล็กทำไมมึงทำจอบเหล็ก
รถขยะ
ได้ดาบเหล็กมาจากซอมบี้
ดีกว่า เอ้ย อ๋อ เฮ้ยชิบหายแล้วทางลงไอสัตว์กูไม่ลงทางนี้ก็ได้
โอเคครับเก็บของเข้าไปข้างในครับแจ็ค พัมกินอยู่ข้างในนะไปแคะเมล็ดเอาเอง
มาแคปเอาลงมาเลย
มันทำไงวะ โอเค
ก็ใส่ช่องครับ โอ้โหทางลิฟต์น้ำมึงนี่ ใช้ความตั้งใจในการสร้างต่ำเฮี้ยๆอึบ อึบ
เฮ้ยกูสร้างตั้งเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วเว้ย
อืม
เคียงอยู่ข้างล่างเดี๋ยวกูโยนลงไปให้
เดี๋ยวของแตกนะสัตว์
ไม่แตกอะ อยู่ข้างล่างนะ
เดี๋ยวมึงเอาเมืองกำแพงเออเอามา
โยนไปแล้ว อาจจะอยู่ใต้น้ำ นะทั้งหมดทั้งมวลอะกูแคะหมดละ
โอเคละได้น้ำ
โอ้ตุ่ม
เอ้ยใช่ป่าวะ
มึงทำเป็นเป้าเมล็ดอะ ชิบหาย
นี่ไงได้แล้ว
ออกทางไงนั่นเนี่ย
กูชิบหายเดี๋ยวจมน้ำไอ้สัตว์กูจะตายแล้วไอ้คิม
บ้า ขึ้นมา
ก็เอาใส่ช่องครับเดี๋ยวก็ได้มาเล่นไล่ควายไอ้กะโหลกกง
ก็กูทำเป็นเมล็ดให้แล้ว ได้เองเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วโอ้ย
เดี๋ยวเพิ่งมันต้องปิดประตูก่อนขึ้น <laughs> มันจะขึ้นไม่ได้ อันนี้มันเปิดอันนี้มันปิด
ใช่เหรอ ปิดปิด
ขึ้นมา
ปิด
ไอชิบหายเอ้ยมันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
เออเออเออ
ขึ้นได้ไหม โอ้แล้วก็ค่อยเปิดเอาชิบหายค่อยเปิด
ไอ้กู มึงต้องการอะไรกับกู
ไปดูฟาร์มดิถึงไหนแล้วโอ้
เออนี่ไง
แล้วตรงนี้ลงได้ไหม
ตรงนั้นเป็นฟาร์มเห็ด มานี่มานี่มานี่ตรงนี้เป็นฟาร์มเห็ด
<laughs> ตรงนี้ลงได้ไหม อ้าว Jack O'Lantern ไม่มา เคียงอยู่ไหนอะ
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้มานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
พ่อ
เข้ามาเข้ามา
เขียนว่าอะไรวะมัสลูม
mushroom ไอ้ควยจะแปะทำไม
เอาเหรอ ถอดออก
อย่ามึงแปะไม่ได้ถ้าเกิดแปะมันต้องแสงสว่างเท่านี้ถ้าเกิดทอดออกมันจะ
ถอดออก เอานี่มาใส่แทน เห็นไหม
มอนมันจะเกิด
นี่
มันสว่างกว่าทอสมันไม่โต
อ้าวเอามากูอยากได้
ไอ้ควาย
<laughs> กูจะไปแปะเล่นในบ้าน มาตกแต่งบ้าน
ไอ้สัตว์แม่ง ทำลายฟาร์มเห็ดกู
โอ้ยตรง นี่คือ
ไม่รู้มันจะโตเปล่าแต่นี่กูก็ทำตาม YouTube แล้วนะ
โอเค ทำ
ฮะ
เฮ้ย ใครมาตีเสากูออกอ่ะ
กูเองอะ
เอ้ยอย่าเอาเสากลับมา
เฮ้ยไม้มันวางไว้ตรงฟาร์มเห็ดอะที่กู
ไอสัตว์กูทำต้องนานไอ้เหี้ยโอ
เสาตรง
้ ทำนานนะเว้ยมันต้องเอาน้ำออกแปะเสาแล้วค่อยเอาน้ำเข้าใหม่โอ้ไอสัตว์ ยาว
เคลียร์ไว้กันนะไปแล้ว
เยคิม
อยากรู้ถ้าลง plugin ไปแล้วมันจะใช้ได้หรือเปล่ากูเอา plugin สมัครสมาชิกลงมาด้วยนะ ไม่รู้มันติดหรือเปล่า
กูจะส่งมึงกลับ ประเทศปาปัวนิวกินี
เดี๋ยวไป เอาฟักทองใส่ไว้ในบ้านก่อน ไอ้เคียงทำไฟฟักทองเป็นปะพายฟักทอง
ทำเป็นทำฟาร์มฟักทองเป็น
พาย
พายฟักทองพ่อมึงอะ
เอ้ยมันเขียนพัมกินพายอ่ะ
มึงไปเอานมมาให้กูดิไอ้ถามมึงเอา bucket อะ ตักลูกมึง
ไม่มีอาเกตคืออะไร
เอ้าไอ้เหี้ยหลงทางในบ้าน
ไอ้ถังอะ ถังเหล็กอะไอ้เหี้ย
ไทม์ถ้ากูลงไปแล้วกูขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อ
มวลหมู่มา
ก็ตายอยู่ตายนั้นไปแหละไอ้สัตว์
ไอ้ชิบหายออกยังไงวะ
มันทำเค้กได้ด้วยนะเว้ยถ้ามึงเอา sugar cane มาให้กูไอ้สัตว์
เอ้าทำไมบล็อกไม่ drop วะ อ้าว
เอาเฮ้ย
เรียบร้อยโรงเรียนจีน เนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะเห็นอะไรม่วงวะ เคียงกูเจอแม่มด ไอ้เคียงเอ้า
ปิดดิสัตว์กบ กูขังมันไว้
เคียงกูตกหลุมมึงอะ
ขังมาไว้ตรงนั้นแหละขังมาไว้ตรงนั้นปล่อยมันไป
ไอ้เคียงกูตกหลุมมึงอะเป็นรูเลย
เดี๋ยวกูซ่อมเองปิก
ไอ้ชิบหายมัน <laughs> เดี๋ยวกูไปออกไปดูก่อน โอ้
อย่าไปตีมันนะเว้ยกูเลี้ยงไว้
เรียกไว้ทำไมวะ
มันจะได้คลอดลูกแล้วมันจะโตขึ้นเรื่อยๆ
จริงเหรออันนี้จริงวะ
ไม่จริงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ ไหนมันอยู่ตรงไหนวะ
อย่าฆ่ามัน
ไม่ฆ่ามัน
อะไรฮะ
ไอ้เหี้ยมันบินขึ้นมาหากูอะ อุ้ยแม่งขว้างยาใส่กู โอ้โหไอ้เคียง
อย่าไปฆ่ามัน
กูไม่ได้ฆ่ามันมันจะฆ่ากู
มึงจะตาย มึงมันน่าจะฆ่ามึงเพราะว่ามันมียามึงขังไว้ตรงนั้น
โอ้ไม่บอก
มันอยู่ไหนแล้วเนี่ยมันหลุดออกไปแล้วเหรอ
ไม่บอกไม่บอกกู
อ้าว
เชื่อมันฆ่า
ชิบหายแม่งอยู่ตรงนี้
ฆ่ามันไปเถอะมันไม่
โอ้ย ตี ไม่ได้เจอกูหรอกไม่ได้เจอกูตี
เมื่อไหร่เราจะเข้ายุคเพชรสักทีวะ
ชิบหายแล้วดาบหัก ธนูแล้วกู
มีธนูใช้ด้วยไงวะ
โจ
ใช้ได้ด้วยไงวะ
แม่งมีพิษ แม่งตายแล้ว <laughs> ไอ้ควาย
เมื่อกี้
เจอลูกธนูกู
กูกะจะขังมันต่อจากมึงเอ้ย เสียงซอมบี้อีกแล้ว
กูตายแล้วกูตายแล้ว นมแดงนม
โอเค
แดงนมแดงนม
ไอสัตว์มีนมกูไม่มีไง
รอด
มึงเอาม่วงๆอีกไอตัวนั้นแหละไอตัวเมื่อกี้เนี่ย
กูบอกกูเลี้ยงไว้ มันตายแล้วเนี่ยกูฆ่ามันกับเบอร์เลย
นั่นไงมึงคนฆ่าเอง อ๋อโอเค ประเด็นคือตอนเนี้ย
เฮ้
ทำไมเหลือแค่เราสองคน
กิม เฮ้
ไหนวะ
เฮ้เฮ้เฮ้
อยู่ไหนวะ
อยู่นี่
ไหน
ผีฟักทอง
อ๋อ แสดงว่าอยู่ข้างบน
เฮ้ ใส่แบบเนี้ยเขาบอกว่า อะไรวะ creeper จะไม่มาตีมึง
จริงเหรอ
มันจะกลัวมึง
เฮ้ยสุดยอดเลย แต่ creeper มันกลัวแมวเว้ยกูเคยดูมา
creeper ประเทศมึงกลัวแมวอ่ะ ชาติข้าวกูหายหมดเลย ซีดเลย
โอ้ยไอ้เคียดหล่น ไอ้ชิบหาย โอ้
ไอ้เหี้ยมันโตอยู่เห็ดเดียวเองอ่ะอีกเห็ดหนึ่งมันไม่โตอ่ะอีเห็ดแดงอ่ะ
ขึ้นไปแล้ว ความจริงจากฟ้า คิดไว้ให้โลกสวยงาม
อย่าขี้โม
เศษส่วนภูผาที่โดนกัดก่อน
อย่าขี้โม
อย่าขี้โม โฮ
<laughs>
เคียงกูจะพอนะไม่ไหวแล้วว่ะปวดหัว
กูไม่พอมั้ง minecraft จะอ้วกแล้วเนี่ย
เออไม่ไหวแล้ว
ก่อนอื่นกูต้อง แดกขนมปังก่อนแล้วกูจะหายเอียนแล้วกูก็จะนั่งสร้างฟาร์มต่อ
ไม่ไหวแล้วว่ะ มึน พอละกูปิดละ
ทำแล้วเหรอทำ